เมื่อกี้อัดไปแล้วแต่ว่าลืมเสียบไมค์ <laughs> กลายเป็นว่าคุยกับอากาศ เอาไม่เป็นไรครับพูดกันใหม่เนาะวันนี้เนี่ย event ที่มากลับมาวันนี้มี event มาใหม่นะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรที่เข้ามาใหม่บ้างนะครับเนาะ เอาละเข้าไปดูหน่อยซิโอเคครับเนาะ เดี๋ยวดูดิชิงไอเทมโอเคอีเวนต์เก่านะครับ event ใหม่โอเค อันนี้ขอเข้าว่าเรื่องนี้ก่อนเนาะก็คือไอ้ตรงที่ว่าการเป็นเจ้าของได้รับอะไรเนี้ยขอกล่าวก่อนว่าเป็นเจ้าของก็คือต้องมีไอเทมอยู่ตามเป้าหมายถึงจะรับรางวัลได้ก็คือต้องมีไอ้การ์ดนี้อยู่ในคลังนะถ้าเอาไปขายอย่างเงี้ยแบบมีอยู่ใบหนึ่งเอาไปขายก็ไม่สามารถแลกได้แล้วนะครับเนาะอันนี้บอกไว้ก่อน แล้วก็ถ้าได้รับก็คือต่อให้เรา มีแล้วเราขายไปแล้วเราไปแลกแล้วอย่างเงี้ยมันก็ยังถือว่า มันก็จะยังสามารถรับเนาะก็คือได้รับก็คือเราได้มาแต่มันไม่ได้บอกว่าต้องมีในคลังหรือเปล่าแค่นั้นเองเนาะ ส่วนแลกเปลี่ยนก็คือ เราต้องเอาการ์ดที่เรามีตามจำนวนไปแลกแล้วมันจะหายไปอันนี้คือแลกเปลี่ยนครับเนาะ โอเคครับเนาะมาดูกันว่า ต้องเก็บอะไรบ้างเนาะอ๋อ2 กันยายนนี้คือปิดปรับปรุงเซิร์ฟนี่หมายถึงปิดใหญ่เลยเนาะอาจจะมี map ใหม่เข้ามาแบบนี้เนาะซึ่งก็เตรียมตัวรับของรางวัลกันได้เลยนั่นเองเนาะอาจจะมี event อมดาวมาด้วยเนาะเพราะส่วนใหญ่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟทีไรเนี่ย มันชอบมีอะไรอะอมดาวมาเนาะแต่ว่าไม่แน่ใจนะ2 กันยาก็เดี๋ยวขอเช็คแผนที่ก่อน2 กันยาก็จะหยุดอยู่ที่วัน พฤหัสพอดีเลยนะครับเนาะ แสดงว่าน่าจะเปิดวันน่าจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟวันที่2 กันยาเนาะก็น่าจะเป็น ทางด้านของไอตัว อมดาวก็ได้นะครับอันนี้คือการคาดเดาเฉยๆเนาะเดี๋ยวมาดูกันก่อนเนาะไอการ์ดนี้ก็คือ login เก็บครบ1อันได้สุดยอดลูกบาศก์เพชรเครื่องรางสุดฮิตแม่เจ้า โอ้แม่เจ้า แพ็คตัวละครสุดฮิตโอ้แม่เจ้าอยากได้เนี่ย ดูทรงแล้วว่าไม่น่าถึงอ่ะ แล้วก็มีลูกบาศก์300ถึง 1,000 เนาะใครโชคดีก็ได้ของดีไปเนาะ แล้วก็มีทางด้าน event ท็อปกลับมาอีกครั้งเนาะมาเป็นทางด้านของบิสกิตเนาะ บิสกิตดาร์คลูลูเบลเสี่ยวลี่ ควีนสโนควีนอิงซาเบลล่าแล้วก็เลน่าชุดว่ายน้ำ มาทำเพื่อ วิธีการตามหาก็เก็บโคมไฟโรแมนติก A 2 ชิ้น ตะกร้าปิกนิก A 2 ชิ้น เก้าอี้แคมปิ้ง A 2 ชิ้นนะผมคิดว่าที่ล่าจะล็อกเนี่ยน่าจะเป็นเก้าอี้แคมปิ้งนะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในเปอร์เซ็นต์กันเนาะ ว่าเพื่อแลกพอเก็บครบ อย่างละ2เนี่ย มาแลกเพื่อแลกเป็นวานสีรุ้ง 1S เนาะโดยวานสีรุ้ง 1 ชิ้น จะได้ เลน่าชุดว่ายน้ำ2 ชิ้นก็เป็นวิเนว่าชุดว่ายน้ำเสี่ยวลี่ก็เก็บ S 4 ชิ้นสโนควีนก็เก็บ S 4 ชิ้นเช่นกันเนาะแล้วก็ดาร์คลูลูเบลกับ บิสกิตเก็บ S 5 ชิ้นนะครับเนาะโดยถ้าเราเป็นเจ้าของบิสกิตแล้วถ้าอยากได้อัญมณีประกายผลึกของบิสกิตเนี่ยก็ต้องไปหา S มาเพิ่มอีกอันหนึ่งเนาะ เพื่อจะได้ ไออัญมณีประกายผลึกนั่นเองนะครับเนาะ หรือใครที่มีบิสกิตอยู่แล้วเนี่ยหา S อีกอันหนึ่งก็ได้นะใช่ไหม คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะใครที่มีบิสกิตอยู่แล้วแล้วก็หา S อันหนึ่งก็จะได้ประกายผลึกไปเลยเนาะคิดว่าจะเป็นแบบนั้น แล้วก็มาดูที่ความสามารถของแต่ละตัวการ์ดที่เลหลังกลับเข้ามาเนาะบิสกิตก็เป็น เมื่อฝ่ายตรงข้ามทอย 60% ชาร์จพลังงานและ 55 วิ่งก็คือ สมมติเราชาร์จพลังงาน 1 ขั้นก็วิ่งเป็น 12 2 ขั้นก็เป็น 18 3 ขั้นก็เป็น 24 ใช่ไหม รู้สึกประมาณนี้ ใช่สูงสุด 24 เนาะโดยเวลาเราวิ่งผ่านเนี่ยกับดักสปริงไอ ที่ก่อสร้างซิดหรือว่า อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งก่อสร้างอย่างเงี้ยมันจะทำลายหมดเลยเนาะ แล้วก็เป็นความสามารถที่ 2 ก็เป็น เมื่อก่อสร้างที่จุดสตาร์ท 80% รับ เมื่อผ่านจุดสตาร์ทโอกาสสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มสุ่มสร้างแลนด์มาร์คเพิ่ม แล้วก็ รับเงินเดือนคูณ 5 นะครับ 2 ครั้งเนาะแล้วก็ใน turn ของฉันเมื่อตกแลนด์มาร์ค recharge นั่นเองนะครับเนาะ ดาร์คลูลูเบลก็เป็นความสามารถ เมื่อตกหัวมุม 80% ติดตั้งศูนย์วิจัยนะครับเนาะและเมื่อเริ่มและพอใน turn ต่อไป เริ่ม turn ต่อไปของฉันก็จะได้เลือกรับการ์ด ล้างติดตั้งกับดักสปริงหรือจะเป็นเอาเอฟเฟกต์อันตรายออกอย่างเช่นลูกเต๋าไฟ ค่าผ่านทางแพงอะไรแบบนี้ติดก้อนมะนาวเน่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ของฉันและทีมออกนะไม่ใช่ของเราคนเดียว แล้วก็เป็นเหาะเหินเดินอากาศเนาะ เมื่อตกหัวมุม 75 เหาะเหินเดินอากาศแล้วก็ 60 ชาร์จโล่ก็คือเมื่อเราเหาะเหินไปปั๊บ ตก land ตกเมืองหรือแลนด์มาร์กนั้น ก็จะ 65% ก็ชาร์จโล่1ขั้นเนาะ เมื่อตก land ของฉันควบคุมฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่ม 70% เนาะ สโนว์ควีนอิงซาเบลก็เมื่อก่อสร้าง พื้นที่ของฉัน 40% สร้างแลนด์มาร์คและเลือกย้ายไปยังพื้นที่ของฉันทันทีเมื่อตกหรือก่อสร้าง land 65 ตั้งด่านตรวจ ขอไปฮะ เมื่อเริ่ม turn ของฉันเลือก1ใน3จาก skill เนาะก็จะเป็นขังคุก2ครั้ง50เอฟเฟกต์ผลกระทบแล้วก็55สร้าง land สุ่มแล้วก็คุณก็จะได้เตะ50มาในตัวเนาะเตะ55มาในตัวนั่นเองนะครับเนาะ ไม่ติดบวกทีละ10นั่นเองเนาะ ก็คือได้2ความสามารถเนาะ เสี่ยวลี่ก็มาเป็น เมื่อทอยเต๋า41เท่าไหร่วะ 55% เลือกไปทอยเลือกหน้าหลังแล้วก็เตะแบบสุ่มนั่นเองนะครับเนาะ เมื่อตกหรือก่อสร้างหรืออัปเกรด565ตั้งด่านตรวจเนาะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันล็อกค่าผ่านทางนั่นเองนะครับเนาะ ผมว่าถ้าเสี่ยวลี่จะใช้แป้นนะผมว่าตัวเนี้ยเหมาะกับการเล่นแป้นโจรสลัดมากเลยเนาะ ไออุปกรณ์เขียนแบบโจรสลัดนั่นเองเนาะ แล้วก็2ตัวห่วยแตกไม่ใช่เลยเขาเรียกว่าการ์ดกากจาก event การ์ดกากเนาะการ์ดกากก็จะเป็นหมวกป้องกันแล้วก็เมื่อก่อสร้างพื้นที่ของฉัน35เลือกย้ายไปหัวมุมหรือพื้นที่พิเศษเนาะ แล้วก็การ์ดเลนน่าชุดว่ายน้ำเนาะ รู้สึกว่าผมอัพไว้แล้วนะเดี๋ยวเอามาเล่นเป็นคล้ายๆอะ อะไรวะเอาการ์ดที่ เกรดต่ำที่สุดในเว้นมาลองเล่นดูเนาะ ก็เป็นความสามารถคล้ายๆถุงมือไททัน 60% แล้วก็ตก land ก็คือบัตรเชิญนั่นแหละเนาะบัตรเชิญ 50 ไม่ติดบวกทีละ5เนาะแต่ว่ามันจะไม่มีรับค่าผ่านทางเนาะ อีกความสามารถเป็น สร้าง land เพิ่มเนาะ มาดูกันตามหากันเลยดีกว่าเนาะว่าเป็นแบบไหนนะครับเนาะเดี๋ยวรับนี่ก่อน ส่วนตัวผมมีดาร์คลูลูเบลอยู่แล้วเนาะซึ่ง มันมี buff ให้ด้วยไหมใช่ถ้าเกิดเราอัพในเวนจะมี buff ให้ด้วยโอเคครับมาเป็นทางด้าน สุ่มกุญแจแจ็คพอตนั่นเองนะครับเนาะ มาเป็นแบบ mega jackpot แล้วก็มี mega jackpot ด้วยนะสุ่ม mega jackpot ครบ20ครั้งรับแพ็ค A คูณ1ก็คือ สุ่มครบ 1,000 ไหมสุ่มครบ 1,000 เนาะ เดี๋ยวเราไปส่งกุญแจในครอบครัวก่อนเลยดีกว่าเนาะ โอเคส่ง cover ก่อนเลยโอเคสวย เดี๋ยวเราไปส่งกันตรงข้างนอกตรงนี้ด้วย ทำไมกดไม่ติดวะ เอ้า งง แล้วถ้าเราส่ง cover ทองเนี่ยจะได้2เพชรด้วยนะสูงสุด10คนนะ แล้วก็ส่งทีก็จะได้คะแนน15คะแนนถ้าเป็น cover ไอ้ cover เขียวเนี่ยจะได้5คะแนนเนาะ โอเคครับ โอ้ย เอาล่ะเดี๋ยวให้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราถัดไปตรงช่วงที่สุ่มกันเลยดีกว่านะครับ let's go เอาละครับมาสุ่มกันเลยนะครับเนาะก็คือตอนนี้ผมมีกุญแจอยู่ทั้งหมดประมาณ78ก็คือ75เนาะ75หารด้วย5นี่ได้เท่าไหร่แล้ววะ20 25ไหม เฮ้ยไม่เลย ช่างหัวมันไม่คำนวณละขี้เกียจ16ครั้งแหละ เฮ้ย เกิดหรือเปล่าวะช่างหัวมันสุ่มเลยแล้วกัน รู้สึกว่าไออัตราการ drop ของเนาะอุ๊ย 1,000 เพชร <laughs> อัตราการ drop ของเนี่ยสุ่มกุญแจ5แล้วก็ตามด้วย10แล้วก็50เนาะโอกาสการพบวัตถุดิบนะ คือผมส่วนตัวผมคิดว่าเว้นแจ็คพอตเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าปิดถูกก็จะถูกที่สุดเลยนะผมว่าอาจจะไม่ถึงไม่เกิน 5,000 อาจจะปิดมาแบบ 2-3 ตัวเลยอย่างนั้นเนาะเพราะว่าไอ้การ์ดโหดๆที่ผมมีแทบทั้งหมดเลยเนี่ยปิดมาจากเว้นสุ่มกุญแจล้วนๆเลยเนาะไม่มีอะไรเลยเนาะ ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าผมค่อนข้างชอบเว้นแบบนี้เนาะแต่ข้อเสียของมันคือถ้ามันไม่ปิดนะก็จะแบบว่าปวดหัวมากเลยเพราะว่าคนจะสุ่มแต่ว่าทอง แสงอะไรวะของซ้ำๆอะไรแบบนั้นเนาะ โอ้โห S นี่มาแบบว่า อัดหน้าให้เห็นเลยเนาะโอ้โห1 ชั่วโมงแห่งความสุขครับน้องมาขายของกันเก่งๆเนาะ ก็89 บาทได้แพ็ค A คูณ4แล้วก็สุ่มแจ็คพอตคูณ2เนาะ89 บาทเนาะ ส่วนตัวเนี่ยเวนนี้ผมว่า ตัวละครมันเนี่ยเป็นตัวละคร top ก็จริงแต่ว่า พวกมันต้องพึ่งจี้ ตัวละครพวกนี้มันต้องพึ่งจี้บิสกิตอย่างเงี้ยต้องหาอะไรที่แบบว่าได้กลับเมืองอะไรแบบนี้เนาะ มันต้องเน้นมันต้องมีจี้หน่อยนึงเนาะแล้วก็ลูดูเบลก็ต้องมีไปจุดสตาร์ทเลดมอนเตอร์อะไรแบบนี้มันต้องพึ่งจี้ ควีนอิงซเบลอะไรแบบนี้ skill มันก็สำหรับผมนะมันยังไม่สุดพอที่จะไปล้มชาวบ้านเขาได้เนาะ ผมก็เลยคิดว่า ตัวที่น่าจะเป็น top แล้วก็ดีนะใน2วันนี้ก็เป็น เจ้าพ่อวิก็คือน้องบิสกิตแล้วก็เจ้าแม่วิกก็คือดาร์คลูลูเบลนะจริงๆลูลูเบลไอ้ดาร์คลูลูเบลอะมันไม่เป็นตัวมันเป็นทั้งตัววิกและตัวล้มเนาะขึ้นอยู่กับการจัดจี้เนาะ แต่ว่าข้อเสียนะตัวที่มาเนี่ยต้องพึ่งจี้ทั้งแทบจะทั้งทุกตัวเลยเนาะโดยเฉพาะ2ตัวเนี้ยที่กล่าวไปเมื่อกี้มันต้องพึ่งจี้ลูลูเบลต้องเน้นไปจุดสตาร์ทบิสกิตก็ต้องอะไร เน้นแบบที่มันมีแบบอะไรวะต้องจำกัดครั้งอะไรแบบเนี้ยไปเล่น บิสกิตแต่มันไม่มีจำกัดครั้งเลยสักชิ้นหนึ่งก็เหมือนความสามารถ recharge ก็เป็นง่อยไปเลยอะ เนาะแล้วก็เวนนี้นะส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะ ทำน่าจะยากพอตัวเลยนะดูนะต้องเก็บ S 5 อันก็หมายถึงคุณต้องเก็บ A อย่างละ10 ชิ้นเนาะรวมกันก็30 ชิ้นเพื่อได้ ไอตัว top 2 ตัวนี้เนาะแล้วอีกอย่างหนึ่ง ตัวละครเนี่ยมีไม่ค่อยเยอะนะมาเลยหลังประมาณ6 ตัว6 ตัวไหม1 2 3 6 ตัว และแถม ถ้าอยากได้ของดีเนี่ยต้องมี S อย่างน้อย4 ชิ้นเนาะถ้าเกิด1กับ2เนี่ย2ตัวเนี่ยไม่คุ้มเนาะ เอามาใช้เล่นผมว่าใช้เล่นก็เล่นได้แต่ว่ามัน ถ้าเอาไปแบบเล่นจริงจังอะไรเนี้ยไม่ไหวเนาะจะมาเป็นแบบตัวเมนอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้เนาะและอย่างไอตัวของ ทางด้าน ตัวอะไรวะชื่อตัวอะไรลืม มีนามาชุดว่ายน้ำรู้สึกว่ามีขายไหม มีขายไม่แต่ว่ามันเป็นการ์ดที่แบบว่า พบได้ในแพ็กการ์ดและการรวมเนาะอาจจะไม่บ่อยแต่ก็เคยมาให้เห็นหน้าค่าตาแล้วไอตัวเลนหน้าก็เหมือนกันนะครับผมว่าถ้าเกิดใครที่เป็นแบบผู้เล่นเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วน่าจะมีพวกมันในคลังแล้วแหละผมว่า ถือว่าเป็นการ์ดเกลือไปแล้วอะตอนนั้นอะ สำหรับงบนะที่ประเมินไว้คร่าวๆนะ ใครที่โชคดีก็อาจจะประมาณ5-6 พันก็ปิดมา2ตัวแบบนี้เนาะอย่างที่บอกเนาะหรืออาจจะ หนักๆเลยก็ หมื่นเป็นหมื่นแหละ เพราะผมก็เคยเห็นคนทำเว้นแบบนี้หมดเป็นหมื่นหมดเป็น20,000เลยเนาะแต่ว่าข้อดีของเว้นพวกนี้คือกดเพลินๆเนาะมันจะกดกันยาวๆเลยกดแบบเพลินมากเลยคือมันเสียที50กดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆกดไปเรื่อยๆหันมาอีกทีนึงหายไป 2-3 พันนั่นแหละเนี้ย มันก็จะเริ่มมีอาการหัวร้อนเนาะแต่ถ้าเป็นแพ็คแบบ200คือกดแป๊บเดียวก็หมดเนาะ อารมณ์มันจะต่างกันเนาะ feeling แล้วก็50เพชรเนี่ยผมคิดว่า เวลาสุ่มนะถ้าคุณ มันขึ้นอยู่กับดวงหน่อยหนึ่งด้วยนะแต่ผมคิดว่า ถ้าเกิดคุณมีเพชรเยอะประมาณ7-8 พัน up มา สุ่ม50เลยก็ได้นะอาจจะสุ่ม10สลับกับ50เนาะ แต่ว่าแนะนำให้สุ่ม50เพราะว่า1คุณจะได้ของดีกว่าพวกแสงออฟอะไรแต่ถ้าคุณไม่เข่งก็อันนั้นก็ไม่เป็นไรอยู่แล้วแต่ อะไรอะวัตถุดิบผมรู้สึกว่าจากการสุ่มมาคร่าวๆหลายๆเว้นนะ50เพชรเนี่ยโอกาสได้ง่าย ง่ายแล้วก็คุ้มด้วยนะได้กันรัวๆเลยด้วยแต่ถ้าเป็น10อย่างเงี้ย10เพชรอย่างเงี้ยอาจจะมาสำหรับคนงบน้อยอะไรเนี่ยเหมาะกับการทำแบบนี้อะไรเนาะ งบน้อยอยากลองสุ่มเล่นๆ1,000ก็อาจจะสุ่ม10เพชรสลับกับ50เนาะ10เพชรผมคิดว่ากว่ามันจะออกกว่าเราจะกดได้นี่ผมว่านานนะอาจจะยากกว่า550เพชรด้วยซ้ำไปเนาะ ส่วนตัวเลยถ้าคิดว่าตั้งใจจะทำนะเอาแบบ50เพชรไปเลยเนาะเสี่ยงแต่ว่า มันอาจจะแพงหน่อยแต่ว่าคุณเนี่ยน่าจะได้ วัตถุดิบง่ายขึ้นอะไรแบบนั้นเนาะ คือไม่ใช่กดไปเจอแต่ทองทองทองลูกอมดาวแพ็กการ์ดแพ็กการ์ดอย่างเงี้ย แล้วก็ มันสุ่มครบ1,000จะได้แพ็กเอมาด้วยเนาะแต่ เดี๋ยวเข้าไปดูหน่อยดิมันล็อกอะไรหรือเปล่าจากการสุ่มดูได้ไหม โอเค นี่ไงครับเนาะแจ็คพอตเนาะ สุ่มแจ็คพอตก็ เก้าอี้ แคมปิ้ง 0.75 ใช่โคมไฟกะตะกร้าเนี่ยโอกาสออกเท่ากันส่วนเก้าอี้ก็จะอยู่ 0.75 เนาะ เก้าอี้ล็อกนั่นเองเนาะพูดง่ายๆก็คือล็อกเก้าอี้ คุณสามารถเข้ามาเช็คได้ว่า โอกาสการ drop มันมีอะไรบ้างอะไรแบบนี้เนาะเข้ามาเช็คได้เนาะโอเคครับ คลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากแล้วนะสำหรับใครได้ทำมันก็ขออวยพรให้โชคดีสำหรับใครที่ คิดว่าไม่จำเป็นก็แนะนำให้ข้ามไปเนาะส่วนตัวก็ค่อนข้างเชียร์ข้ามเพราะว่า อย่างที่บอกเลยเนาะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่จี้พร้อมอะไรพร้อมแล้วก็ทำได้เลยเนาะ แล้วก็ อาจหรือถ้าใครที่ยังลังเลอยู่ถ้าจี้แบบมันไม่ได้มี red monster เหมือนผมเนี่ย ไม่ได้มี red monster อะไรพวกนี้ทีอ่ะจี้มันยังไม่พร้อมทีแบบเนี้ยข้ามก็ได้เนาะเพราะว่ามันจะมีการอัปเดตใหญ่อยู่เนาะอาจจะเก็บเพชรแบบไว้เป็นก้อนใหญ่ทีเดียวเลยแล้วไปเทกับเว้นใดเว้นหนึ่งเนาะเพราะว่าอาจรู้ อมดาวรอบนี้ถ้าอาจจะมาก็ได้เนาะอันนี้ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันเนาะก็ สำหรับคลิปวันนี้ก็คงไว้เพียงเท่านี้เนาะบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์จ้า